เราขาดโปรโตีนเท่ากับถ้าไม่กินโปรโตีนเลยโปรโตีนก็เหมือนเสาหลักของร่างกายคุณกำลังตามหาโปรโตีนที่ดีใช่ไหมนี่ก็โปรโตีนแต่ได้อย่างอื่นแถมมาด้วยถ้าคุณยังเด็กก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นหรือกินมากไปโปรโตีนจากเนื้อสัตว์อาจจะเกิดปัญหาเพราะมันย่อยยากหรือโปรโตีนจากนมบางคนก็แพ้ได้แต่โปรโตีนจากพืชมีผลวิจัยว่า ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจและเบาหวานคนเลยหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชกันมากขึ้นเพราะว่าโปรตีนจากพืชสะอาดไม่กาะโรคดีต่อสุขภาพแล้วโปรตีนจากพืชอะไรล่ะนี่ไงผมถั่วเหลืองผมถทวลันเตาสีทองผมเกิดที่อเมริกาและพื่อนผมก็มาจากบราซิลรู้จักปะส่วนเราทวลันเตาสีทองมาจากยุโรป เขาควบคุมการเก็บเกี่ยวของพวกผมอย่างดีดูแลทุกขั้นตอนอยู่ในพื้นที่กําหนดไม่มีสารตกค้างส่วนเราได้รับการรับรองว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุก,กรรมมาตรฐานยุโรปเลยนะผมนะ่ะไม่ธรรมดานะเพราะผมคือไอโซเลตโปรตีนเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน,ำน้ำตาลออก ผมเลยต่างจากน้ำตู้หู้ไงและผมก็ยังมีกรอดอะมิโนจำเป็นจำเป็นยังไงอ่ะคืออะไรกรอดอะมิโนจำเป็นคือหน่วยย่อยของโปรตีนที่มนุษย์สร้างเองไม่ได้แล้วไงต่อและผมก็มีคุณภาพโปรตีนเต็มคือกินเข้าไปปุ๊บด,ดูดซึมปั๊บแล้วเอา ของเราก็เท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลก็เท่ากับศูนย์โอเคเหมือนกันเลยและที่สําคัญเราได้รางวัลรับรองจากยุโรปว่าเราเป็นโปรโตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีถูกต้องเราเป็นโปรตีนจากพืชไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์พวก,พวกเราอะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้วเอ้เอาก็ดีทั้งคู่นี่ ไปกิฟฟรินกิฟฟรินวีแกนมัลติแ p l a โปรตีนเอารอยได้โปรโตีนจากพืชให้โปรโตีนสูงถึง11กรัมต่อซองมีกรดอะมิโนโจำเป็นครบถ้วน้รนเชนอะมิโนแอ,อซิดสูงถึง1,951มิลลิกรัมนอกจากนี้วีแกนยังมีอิลิกทิทอลสารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัส for วิตามินดีก็สูง และอโซฟาโวลที่ดีต่อหัวใจแต่เดียววีแกนเขดีนะแล้วเหมาะกับใครอ่ะก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการโปรโตีนจากเนื้อสัตว์หรือต้องการลดการทานเนื้อสัตว์ผู้ที่ทานเจมังสวิรัตผู้ที่รักสุขภาพหรือจริงๆแล้วก็ทุกคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตคนที่ดูแลรูปร่างหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนือ้อวัยทำงาน คนที่บำรุงผิวพรรณเพราะว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอนแล้วก็ผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อเริ่มสลายตัวแต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าในวัยรุ่นอีกนะเพราะว่าต้องการไปชดเชยโปรตีนที่ขาดไปผู้ป่วยก็ดื่มได้เช่นผู้ป่วยโรคหัวใจเพราะมีไอโซฟาวนไขมันศูนเปอร์เซนคอเลสเตอรอลศูนย์และผู้ป่วยเบาหวานเพราะน้ำตาลตำ่ำชงได้กับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้องหรือเชคกับน้ำเย็นกิฟฟินวีแกนมัลติแพรนต์โปรตีนชงแบบไหนก็อร่อยที่สำคัญหอมกลิ่นมบา<ม>ราคาก็ไม่แพ<ผ>งด้วย ชีวิตดีขึ้นทํามีจุฟริวีกัน